ประมาณนี้เอง การเปลี่ยนก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายครับผมแค่ ถอดออกมาเท ถ้าเป็นตัว backwash เขาจะแรงนะ น้ำกระเพื่อมเลย เปลี่ยนได้เองง่ายๆครับผมไม่ต้องจ้างช่าง ตอนนี้เราก็กรองเข้าระบบ ใช้งานได้ละ สวัสดีครับในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับนี่เลยการเปลี่ยน สารกรองคาร์บอน ตัวนี้ที่ผมเลือกใช้เป็นไทยของ Aqua ตัว T700 ตัว T700 ก็คือเกรดของเขาตัว T700 ขนาด 8x30 ก็จะมีขนาดที่เม็ดใหญ่กว่า ขนาด 25 กิโล เปลี่ยนกับถังขนาด 8 นิ้ว ที่ผมเปลี่ยนไปล่าสุดนี่ก็น่าจะราวๆประมาณสักปีนึงนะครับนี่ครับผมจดไว้วันที่ 9 เดือน 11 ปี 67 ฮะ ใช้อยู่ที่ 8 กิโล ประมาณ 20 ลิตรโอเค ส่วนเรื่องการติดตั้งเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปลงให้ทุกคนได้รับชมไปแล้วพอเราติดตั้งไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยเวลา เราเปลี่ยนถอดมันก็จะง่ายต่อการใช้งานครับผม เราก็แค่ปิดวาล์วตัวนี้ น้ำก็จะไม่เข้ามาแล้วแล้วเราก็เปิดวาล์ว ตัวยูเนียนตัวนี้แล้วก็ถอดถังออกมาแล้วก็ถอดหัวออกมาแล้วก็เทสารกรองไปเริ่มกันเลย นี่พอเทออกมาเสร็จก็ จะโล่งแบบนี้เลย มองเห็นป่ะไม่รู้โอเคนี่น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราก็ล้างถังให้สะอาดสักนิดหนึ่งด้วยน้ำเปล่านี่แหละก็จะได้มาประมาณกระสอบหนึ่งครับราวๆประมาณ10 กิโล8 กิโลประมาณนี้ รวมน้ำหนักน้ำเลยเดี๋ยวพวกนี้ที่เราทิ้งเราก็ไปใส่พวกกระถางต้นไม้ได้พวกปลูกต้นไม้อะไรเงี้ย เป็นตัวคาร์บอนฮะ โอเคเดี๋ยวเราล้างถังกันต่อ หลังจากที่ล้างเสร็จก็จะได้ หน้าตาประมาณนี้เลยขาวสะอาด ข้างในก็พร้อมที่จะใส่ตัวคาร์บอนหรือว่าสารกรองนั่นเอง เราก็แค่ใส่ตัวท่อ strainer ตัวนี้ กลับเข้าไปที่เดิมนี่แบบนี้ วางให้มันอยู่ตรงกลางครับมันจะพอดีกันเลย เดี๋ยวเราหาอะไรมาปิดตรงนี้แล้วเราก็เติม สารคาร์บอนลงไปเห็นไหม จะมีคล้ายแบบเป็นแกนกลางอยู่ ตัวคาร์บอนที่จะใส่ก็จะเป็นเบอร์นี้8x16 8x16 ตัวเกรดมันเป็น T700 ครับ เนื้อก็จะประมาณนี้จะมีความใหญ่หน่อย เป็นแบบนี้เลย ก็ดีนะมันจะทำให้ไม่ติดตัว strainer ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันเลย อันนี้ผมก็ใส่ไปแล้วครบทั้งหมด10 กิโล โดยการ ใช้ตาชั่งเนี่ยในการชั่ง มันก็จะเหลือ15 กิโล เท่ากับว่าเราใส่เข้าไปแล้ว10 กิโลครับผม โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ ถอดตัวฝาตัวนี้แล้วก็ล้าง แล้วก็ใส่ตัว หัวโยกนี้เข้าไปก็เป็นอันจบแล้ว หลังจากที่เราประกอบเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนี่ ตัวนี้ก็เป็นหัวโยกเราก็ใส่กลับไปที่เดิมนี่เราก็เปิดน้ำ ให้น้ำเข้าไปในถังเนี่ย ตัวนี้ตัวแรงดันนี้ก็จะขึ้นแต่ตอนนี้ น้ำเบาอยู่ครับ รอน้ำแป๊บหนึ่ง ตัวนี้มันก็จะมีระบบตัว back wash ครับผมตัว back wash แล้วก็ตัว fast lean แล้วก็ตัวฟิลเตอร์เป็นการกรองก็คือฟิลเตอร์กรองผ่านมานี่เข้าระบบ ส่วนตัว back wash ก็ทำการล้างเดี๋ยวเราต้องล้างถังก่อนในการหมุนคันโยกตัวนี้ เดี๋ยวรอน้ำเต็มถังแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาช่องนี้ ผ่านมานี่ไหลมานี่ น้ำก็จะดำเลย ใช้ตัวนี้ก็ได้ตัวฟาส นะน้ำมันก็จะออกมาแล้ว อันนี้ผมได้เปิดไปได้สัก 2-3 ทีเห็นไหมน้ำก็จะดำแบบนี้เลย หรือเราจะ back wash ก็ได้ในการล้าง ตัวสารกรองเห็นไหมมันจะดำปื้อเลย นะมันก็จะเริ่มใสแล้ว เราก็เปิดล้างทิ้งครับรดน้ำต้นไม้ไปด้วยก็ได้ จนกว่ามันจะใสอ่ะ มันปิดปิดเปิดเปิดก็สลับกัน ดำปื้อเลยเริ่มใสแล้ว ล้างแบบนี้ครับไปเรื่อยๆแล้วเราก็พักสักแป๊บหนึ่ง แล้วเราค่อยมาเปิดล้างใหม่มันก็จะ ทำความสะอาดอยู่ด้านในถังนี่แหละโอเคการเปลี่ยนสารกรองคาร์บอน ถังขนาด8นิ้ว สูง44นิ้วก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมกันจนจบ